สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวนะครับว่าผู้คนหลายแสนคนเดินขบวนตามเมืองต่างๆทั้งในยุโรปตะวันออกกลางรวมถึงในเอเชียและสหรัฐอเมริกาเพื่อแสดงจุดยืนสนับสนุนปาเลสไตน์เรียกร้องการมีชีวิตอยู่ของชาวปาเลสไตน์ในขณะที่กองทัพอิสราเอลนั้นยกระดับโจมตีทั้งทางอากาศและภาคพื้นถล่มฉนวนกาซาหนึ่งในการชุมนุมที่มีผู้เข้าร่วมมากที่สุดนั้นเกิดขึ้นในกรุงลอนดอนโดยภาพถ่ายทางอากาศพบผู้คนจำนวนมากเดินขบวนไปทั่วใจกลางเมืองหลวงวิงวอนให้รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีริชี ซูแนกส่งเสียงเรียกร้องให้เกิดข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซานอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับคุณผู้ชมครับการประท้วงในลอนดอนเกิดขึ้นภายใต้ข้อจำกัดต่างๆสำหรับการชุมนุมรอบสถานทูตอิสราเอลทั้งนี้การเดินขบวนส่วนใหญ่แล้วเป็นไปอย่างสันติแต่ตำรวจเปิดเผยว่าได้ทำการจับกุมขาป่วนไปเก้าราย โดยในนั้นสองคนทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่และอีกเจ็ดคนนั้นก่อความปั่นป่วนแก่ความสงบเรียบร้อยของประชาชนและบางส่วนในนั้นจะถูกดำเนินคดีตามข้อกล่าวหาก่ออาชญากรรมจากความเกลียดชังด้วย ตำรวจประมาณการว่ามีผู้ออกมาร่วมเดินขบวนในกรุงลอนดอนนั้นราวๆ เจ็ดหมื่น คนด้วยกันนอกจากนั้นแล้วครับในหลายประเทศก็เกิดการออกมาเดินขบวนสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ในมาเลเซียนั้นฝูงชนจำนวนมากตะโกนโดยใช้สโลแกนต่อต้านปฏิบัติการของอิสราเอลเกี่ยวกับการถล่มฉนวนกาซาโดยเฉพาะการเดินขบวนไปบริเวณด้านนอกของสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำกรุงกัวลาลัมเปอร์ส่วนในตุรกีประธานาธิบดีเรเซป เทยิป เอร์โดกันผู้นำของตุรกีนั้นก็ปราศัยกับผู้สนับสนุนหลายแสนคนณการชุมนุมใหญ่ในเมืองอิสตันบูลเรียกร้องให้อิสราเอลนั้นหยุดการถล่มฉนวนกาซาแล้วก็เรียกอิสราเอลว่าเป็นผู้บุกรุกเน้นย้ำจุดยืนของพวกเขาที่มีต่อฮามาสไม่ใช่องค์กรก่อการร้ายหลังจากนั้นเรเซป เทยิป เอร์โดกันนั้นก็เคยบอกเนี่ยครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นตุรกีก็ยืนเคียงข้างทางด้านปาเลสไตน์ชาวอิรักจำนวนมากครับเข้าร่วมเดินขบวนในกรุงแบกแดด ส่วนในเขตเวสต์แบงก์ที่ถูกอิสราเอลยึดครอง พวกผู้ประท้วงชาวปาเลสไตน์ก็ได้ออกมาเรียกร้องให้ทั่วโลกแบนผลิตภัณฑ์ของทางด้านอิสราเอลให้ยุติการสนับสนุนการเข่นฆ่าเด็กๆในปาเลสไตน์ส่วนในยุโรปนั้นเนี่ยครับหลายเมืองไม่ว่าที่กรุงโคเปนเฮเกนของเดนมาร์กกรุงโรมของอิตาลีและกรุงสต็อกโฮล์มของสวีเดนรวมถึงบางเมืองในฝรั่งเศสนั้นเนี่ยครับก็ได้มีการชุมนุมประท้วงแต่ในฝรั่งเศสนั้นเนี่ยครับหลายเมืองมีการสั่งห้ามการชุมนุมนับตั้งแต่สงครามเริ่มต้นขึ้นโดยเฉพาะการชุมนุมสนับสนุนกลุ่มปาเลสไตน์ ในขณะที่เมืองเวลลิงตันของนิวซีแลนด์ประชาชนหลายพันคนก็ถือธงปาเลสไตน์ชูป้ายข้อความปลดปล่อยปาเลสไตน์ระหว่างเดินขบวนไปยังอาคารรัฐสภา ในขณะที่ในสหรัฐอเมริกาครับโดยเฉพาะที่กรุงนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกานั้นปรากฏว่ามีผู้คนจำนวนมากได้ออกมารวมตัวกันบุกยึดสถานีรถไฟกลางนิวยอร์กเรียกร้องให้หยุดเข่นฆ่าประชาชนในฉนวนกาซาพวกผู้ประท้วงนั้นสวมเสื้อยืดสีดำมีข้อความหยุดยิงเดี๋ยวนี้และไม่ใช่ในนามของเราและบางส่วนนั้นชูป้ายข้อความเรียกร้องเสรีภาพสำหรับชาวปาเลสไตน์และหยุดทิ้งบอมถล่มฉนวนกาซาพร้อมตะโกนว่าไม่เอาอาวุธอีกแล้วไม่เอาสงครามอีกแล้วหยุดยิงคือสิ่งที่พวกเราต้องการ ป้ายข้อความต่างๆนั้นถูกแขวนตามบริเวณบันไดของสถานีและป้ายแสดงตารางการเดินรถและก็อาลัยกับผู้เสียชีวิตที่เรียกว่าถูกอิสราเอลนั้นกระทำอยู่ กรมตำรวจนิวยอร์กเปิดเผยว่ามีการจับกุมผู้ประท้วงอย่างน้อย สองร้อย คนในการชุมนุมหลังการประท้วงครั้งนี้ส่งผลให้สถานีรถไฟแกรนด์เซ็นทรัลต้องปิดบริการชั่วคราวแต่ทางกลุ่มนั้นจะยังคงยืนหยัดและก็ชุมนุมประท้วงอยู่หน้าบริเวณสถานีรถไฟนอกจากนั้นแล้วยังมีพื้นที่อื่นๆก็เกิดการประท้วงเช่นเดียวกันการชุมนุมในนิวยอร์กนั้นมีขึ้นไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่กองทัพอิสราเอลยกระดับปฏิบัติการโจมตีทางอากาศและภาคพื้นถล่มฉนวนกาซาดินแดนที่ถูกปิดล้อมของชาวปาเลสไตน์และตัดขาดเครือข่ายด้านการสื่อสารในเวลานี้นี่เป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะครับทั่วทั้งโลกนั้นหันมาให้ความสนใจกับชาวปาเลสไตน์และเรียกร้องให้อิสราเอลยุติการถล่มฉนวนกาซานี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นก่อติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ